สวัสดีครับมาพบกับ TKrangers นะครับ ตอนนี้หน้าจอแปลกไปสักนิดนึงนะ เพราะว่ามันคือเกม Cookie War อ่ามีน้องๆในคอมเมนต์เนี่ยหลายคนแล้วนะครับ บอกว่าพี่ช่วยเล่นเกมนี้หน่อย มันมีความคล้ายคลึงกับเกม ไลน์เรนเจอร์ ผมก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะลองโหลดมาเล่นดูนะครับ ก็เล่นยังไม่ถึง หนึ่ง วันนะ เพิ่งเล่นไปไม่นานนี้เองนะครับ เมื่อวานนี้เองเลยแหละสดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็ลองโหลดมาเล่นดูนะคือผมต้องบอกด้วยความสัตย์จริงก่อนนะครับว่าตอนสมัยที่มันยังเป็น Cookie Run เนี่ยผมไม่เคยเล่นเลยนะครับ คือเล่นน้อยมากนะ เพราะว่าจำได้ว่าที่ต้องมาเล่นเนี่ยเพราะว่าเหมือนเกม ไลน์เรนเจอร์ เนี่ยมันเคยมีกิจกรรมนะครับที่ต้องไปอาจจะเก็บเลเวลนะครับใน Cookie Run นะครับหรือว่าเก็บอะไรสักอย่างนะผมจำได้ว่าต้องไปเล่น ผมก็เลยได้มาเล่นอยู่บ้านนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาเล่นกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะคือแบบหันไปทางไหนนะครับก็จะมีคนหยิบขึ้นมาเล่น Cookie Run นะครับแต่ว่าผมไม่ได้เล่นนะรู้สึกว่าไอ้เจ้า Cookie Run เนี่ยน่าจะมาก่อน ไลน์เรนเจอร์ ไม่กี่เดือนเองนะครับ แต่ว่าผมไปเล่นเกม ไลน์เรนเจอร์ นะ เกมนี้ก็ไม่ได้เล่นนะครับ ฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของตัวละครเกมนี้ผมจะไม่มีความรู้เรื่องเลยครับ ผมรู้แค่ว่ามันจะเป็นคุกกี้รสชาติต่างๆนะครับ เป็นคุกกี้ตัวละครต่างๆนะครับ ผมก็เลยยังไม่รู้เหมือนกันนะว่าตัวละครอันไหนเนี่ยมันจะเจ๋งนะ แต่ว่า เวลาเราได้มานะครับ เราสามารถกด Preview Skill ดูได้นะครับอ่ะอย่างตัวนี้คุกกี้รสเชอร์รี่นะครับเราก็ดูว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างอ่านะครับ ถ้าตัวไหนที่เรายังไม่ได้ดูเอ่อ preview skill นะครับ เราก็จะนี่ครับได้รับนะครับเพชรนะครับอ่านี่แต่ละตัวเราสามารถกดดูได้นะครับว่ามันใช้งานยังไง ซึ่งผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะ ก็อาศัยมาอ่านกันดูนะครับ Basic Skill คือจะกว้างขว้างระเบิดเชอรี่นะครับ ไปทำ damage ศัตรูในขอบเขต ก็ดูแล้วเหมือนจะเป็นตี splash นะครับนี่ขอบเขตสองตัวเขาก็จะมีเขียนเอาไว้นะครับ แต่ละตัวเนี่ยเขาก็จะมีบอกเอาไว้นะ อันนี้ Basic Skill คือไปตีป้อมนะครับอ่าตีป้อมแต่ว่ามันเคลื่อนที่ช้านะครับอ่าตีป้อมรุนแรงอยู่ เพียงแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าเอาไปวางปุ๊บแล้วจะแบบตีป้อมปั๊บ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 แตกนะ มันก็ไม่ง่ายขนาดนั้นนะครับ คือลักษณะการปล่อยตัวอ่ะเดี๋ยวลองไปเล่นกันเลยดีกว่า เดี๋ยวก่อนนะผมอัปเกรดอ้อยอัปเกรดป้อมไปแล้ว คือเกมนี้ มันจะมีอยู่ส่วนหนึ่งคือในเรื่องของป้อมนะครับ คืออาคารของเราเนี่ยเราจะต้องอัปเกรดนะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่มีการอัปเกรดเนี่ยมันจะเพิ่มค่าต่างๆ ค่อนข้างจะเยอะนะอ่ะเดี๋ยวลองไปเล่นกันดูครับ คือที่ผมคิดว่ามันมีความน่าสนุกเนี่ย เพราะว่าอ่ามันมันมันต้องแบบมีการวางแผนกันนิดนึง อาจจะไม่เหมือนกับเกม ไลน์เรนเจอร์ มีคนบอกว่าพอถึง stage สามเนี่ยก็จะเริ่มยากแล้วสำหรับคนที่อาจจะเล่นกันใหม่ๆนะครับ ยังไม่ได้อัพคลาสตัวละครไปในระดับสูงๆนะครับ หรือว่าอาจจะยังไม่ได้เปิดกาชาได้ตัวดีๆนะครับ มันก็อาจจะยากสักนิดนึง แต่ถ้าเกิดพอเริ่มยากจริงๆแล้วเนี่ยเห็นเขาบอกว่า stage หก เจ็ด แปด ก็จะเริ่มยากแบบจริงจังแล้วนะ ฉะนั้นเนี่ยการเปิดกาชาก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะ ว่าเราจะยังเกลืออยู่หรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวลองมาเล่นดูนะครับ stage สอ ง พิทักษ์ฐานเอาไว้ในเวลาที่กำหนดโอ้ยผมไม่เคยเจอแบบนี้เลยน่าจะเป็นการป้องกันป้อมนะครับป้องกันป้อมนะ โอ้มีเลือกทีมเยอะแยะมากมายเลยอ่ะผมเลือกทีมที่หนึ่งก่อนเหมือนประมาณว่าในทีมหนึ่งจะมีตัวละครได้อ่าแปดตัวนะครับเนี่ยการเล่นหนึ่งครั้งใช้เป็นหัวใจนะครับก็พอๆกับไลเรนเจอร์แหละอันนั้นก็ใช้อ่าขนนกนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันสามารถที่จะ อ่ะเดี๋ยวผมปล่อยตัวไปก่อนนะ อ่ะวางไว้ครับ นี่ครับคือจุดที่มันน่าสนุกคือมันสามารถวางได้ในหลายๆเลนนะ นะครับมันก็จะมีหลายๆเลนนะครับวางได้หลายๆจุดเอาเวรกรรมแล้วผมจะป้องกันได้ขนาดไหนวะเนี่ย โอ้โหโหดมากเลยครับคือการที่เราเล่นได้เป็นเนี่ยมันก็จะมีจุดแบบนี้อยู่เหมือนกันนะ อ่ะต้องวางให้ถึงก่อนครับป้อมผมจะแตกแล้วเนี่ย โอ้ยันไม่อยู่แล้วครับโอ้มาถึงก็กากเลยครับคือผมยังไม่รู้เลยนะคือยังเล่นแบบถ้ารวมเวลาเล่นนะผมเพิ่งเล่นไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเองมั้ง อ่ะดูว่าจะไหวไหมอ่ะตาต้านไหวไหมป้อมอย่าเพิ่งแตกนะเว้ยเฮ้ย วางไว้ก่อนวางไว้ก่อน โอ้โหแตกครับ ไม่ทันนะมันจะต้องอ่าป้องกันฐานให้ได้หกสิบวินาทีนะครับ ได้รับ potion เอ็กซ์ พี ได้มาแล้วใช่ไหมอันนี้คือน่าจะไป ทำตีบวกนะครับให้ตัวละครเนี่ยมี level up นะครับอ่ะผมยังไม่ up ก่อนดีกว่าเพราะว่า มันยังผมยังไม่รู้เลยว่าตัวละครตัวไหนมันโหดบ้างนะครับหรือว่าเราจะต้องสมควรที่จะไป up ขึ้นมาเป็นพิเศษเนี่ยครับคือตอนนี้ตัวเกมเนี่ยที่ผมมองว่าเล่นกันใหม่ๆเนี่ยน่าจะสนุกอยู่นะเพราะว่ามันมีการแจกเพชรค่อนข้างจะเยอะนะครับ ซึ่งก็ไปสุ่มกาชาเอานะว่าสุดท้ายจากเกลือหรือไม่เกลือ คือผมเข้ามาเล่นเนี่ยเพราะว่าเห็นมีคนเนี่ยเขาพูดถึงเจ้าตัวนี้กันนะครับคือเป็นตัว My Tick นะครับชื่อว่า อะไรอ่ะนางฟ้าทะเลเออคุกกี้นางฟ้าทะเลคือเขาบอกว่าตัวเนี้ยค่อนข้างจะเจ๋งมากนะครับดูนะครับ skill พิเศษเนี่ยมันโจมตีกว้างมากเลยนะไม่รู้ว่าโดนกี่ตัวนะครับแต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นหน่วยของการโจมตีนะครับ นี่ครับมีเอฟเฟกต์ skill พิเศษคือเยอะแยะมากมายเลยตีทั้งตัวอากาศตีทั้งพื้นดินนะครับอย่างที่บอกว่าเกมนี้มันก็จะมีการวางแผนกันมากขึ้นนะครับมันก็จะ น่าจะมีมิติมากกว่า ไลน์เรนเจอร์ คือน่าจะมีความยากกว่า ไลน์เรนเจอร์ อยู่ประมาณหนึ่งนะแต่ว่า มีโหมดหลายโหมดมากมี พี วี พี นะครับซึ่งอย่างที่บอกนะครับทุกเกมนะครับที่มี พี วี พี มีการแจกของรางวัลพิเศษจาก พี วี พี เนี่ยแน่นอนแหละมันก็จะต้องมีคนที่โกงนะครับซึ่งผมไปดูตัวเกมแล้วเขาบอกว่าก็มีการจัดการนะพวกใช้โปรคือแบนถาวรเลยครับเพราะว่าเกมเพิ่งเปิดมาน่าจะแค่เดือนกว่าๆเองนะซึ่ง แนะนำเบื้องต้นนิดนึงว่า เราเล่นเกมนี้สมมุติว่าใครจะเล่นแบบจริงจังเนี่ยก็ต้องไปผูกก่อนนะเกมไม่ได้ผูกกับ ไลน์นะครับเพราะว่า โดนซื้อลิขสิทธิ์ไปแล้วคือ Cookie Run เนี่ยเขาปิดไปแล้วนะครับของ ไลน์ Cookie Run ปิดไปเมื่อมีนานะครับต้นปีนี้ตอนนี้เกมนี้เนี่ยโดนซื้อลิขสิทธิ์ไปทำใหม่แล้วนะฉะนั้นไม่ใช่ของ ไลน์ นะครับก็น่าจะมีการผูกกับ Google Play นะครับอ่า iOS ก็น่าจะผูกกับ Game Center นะน่าจะเล่นได้หมดแล้วนะครับตอนนี้แต่ว่าตอนนี้เท่าที่เห็นนะครับปัญหาก็จะมีในเรื่องของมือถือบางรุ่นนะครับอาจจะไม่รองรับนะผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะต้องเป็น ระดับไหนเหมือนกันนะเท่าที่ดูเนี่ยเห็นมีบางคนก็เล่นไม่ได้นะครับแต่วิธีแก้ ลองไปหา เอ พี เค ดาวน์โหลดดูนะครับ เอ พี เค ดาวน์โหลดเนี่ยบางทีมันอาจจะทำให้โทรศัพท์บางรุ่นเนี่ยพอจะเล่นได้นะครับแต่ว่าก็ไม่ค่อยแนะนำนะเพราะว่าผมเคยเล่นเกมที่แบบว่าอาพอ ในในใน store เนี่ยมันไม่สามารถโหลดมาได้แต่พอใช้ เอ พี เค โหลดมาเล่นแล้วเนี่ยมันจะมีความกระตุกสูงเพราะว่าเครื่องเราสเปคมันไม่รองรับเนี่ยมันเล่นไม่ได้ก็อย่าไปยื้อมันเลยนะเดี๋ยวนี้ไปซื้อมือถือใหม่ๆนะครับราคาถูกๆนะครับไม่กี่พันเองนะก็สามารถเล่นเกมได้ดีเลยนะครับอย่างเกมนี้ดูภาพดูเสียงและน่าจะพอโอเคอยู่เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวผมลองดูดีกว่าว่าผมจะต้องจัดทีมยังไงบ้างวะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวไปดูดูที่ทีมกันสักนิดนึงว่าผมจะทำยังไงถึงจะยื้อให้ได้ อ่ามีตัวอันนี้ผมได้มาจากไหนวะเนี่ยคุกกี้พ่อมดนะครับ ผมอัพเลเวลก่อนละกัน อ่าเผื่อมันจะช่วยได้นะครับโจมตีระยะไกลอ่าผมตีบวกไปสักนิดนึงแล้วกัน คือมันน่าจะเก็บได้อีกเยอะนะ โอ้เลเวลห้าแล้วอ่ะอัพไปกันครับตอนนี้ก็พอจะมีทองอยู่บ้าง คุกกี้พ่อมดครับอ่าระดับ S คือเขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นตัวระดับ S เนี่ยก็เจ๋งแล้วล่ะมันก็จะไล่ไปนะน่าจะเป็นอ่า C B A นะครับแล้วก็ S นะครับคือเห็นเขาบอกกันว่า ระระดับ L เนี่ยมันเคยมีนะแต่ว่าตัวเกมดันเอาออกไปซะนี่ก็น่าจะ อ่าเดี๋ยวผมจะลากมาใส่แทนเจ้าคุกกี้รันตัวหลักเลยนะอ่า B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  แทน C ใช้แร่ไม่เยอะใช้มานาไม่เยอะด้วยนะอ่ะเดี๋ยวลองดูครับ มีการปรับเปลี่ยนทีมกันสักนิดนึงโอ้ตัวนี้ใช้มานาเยอะไปขอเปลี่ยนดูหน่อยนะ โอ้โหผมมีเยอะแยะมากมายเลยตัวนี้คืออะไรแรง A ด้วย A เอามาแทนอะไรดีอ่ะผมลองเอามาแทน เจ้านี่แล้วกันนะ อ่ะดูนะครับไม่รู้ว่ามันจะช่วยทีมได้ดีขนาดไหนนะเพราะว่าผมยังไม่มีความรู้เลยนะครับว่าในแต่ละตัวเนี่ยอ่านรูปธนูก็จะเป็นตัวโจมตีไกลนะครับโจมตีไกลแล้วก็ไม่รู้ว่าตีระยะโจมตี สองจุดแปด โอ้เขาบอกเอาไว้ชัดเจนเลยนะเกมนี้ค่อนข้างจะเจ๋งนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองเล่นกันดูนะครับในทีมประมาณนี้ ลองจัดมาดูนะว่ามันจะ ไหวหรือเปล่านะอ่าต้องศึกษากันนิดนึงนะครับเพราะว่าใหม่เอี่ยมเลยผมไม่ไม่รู้เลยนะครับว่า มีสายอะไรบ้างนะครับสายอะไรทำงานยังไงบ้างคือได้แต่อ่านนะครับอ่านดูว่าแต่ละตัวเนี่ยมันพอจะใช้อะไรบ้าง โอเคหกสิบวิดูว่าจะต้านได้ไหมนะครับเริ่มมามีมานาอยู่หกนะครับถ้าเปรียบเสมือนเกม ไลน์เรนเจอร์ เนี่ยก็ น่าจะประมาณว่า ผมลากออกมาขวางก่อน มีตัวอะไรที่มันจะสามารถขวางได้ถึกกว่านี้บ้างไหมอ่ะดูตัวนี้ดูน่าจะถึกอยู่เหมือนกันนะ โอ้โห จะไหวไหมเนี่ย อ่ะตัวต่อไปเข้ามาแล้วโอเคนี่ตัวนี้ที่ผมเพิ่งอัพขึ้นมา จะไหวไหม เวรกรรมแล้วออกมาตายอย่างเดียวเลยอ่ะตัวนี้ค่าเลือดจะพอหรือเปล่า นี่เอาตัวนี้มาอีกตัวหนึ่งขวางไว้ครับขวางป้อมไว้อย่างเดียวนะเอาให้ยันอยู่นะครับ คือการอัปเกรดป้อมเนี่ยมันจะทำให้เรนเจอร์นะครับมีพลังเพิ่มขึ้นนะครับมี มานาวิ่งไวขึ้นนะฉะนั้นเกมนี้ก็เป็นเกมที่อาจจะต้องมีการ อัพป้อมเป็นหลักเลยนะครับอ่าแล้วก็อัพคลาสของตัวละครเนี่ยให้ได้เยอะๆนะ โอเคจะทันอยู่แล้วอ้าวเป็นไงเฮ้ยอย่าเพิ่งตายสิเว้ยอย่าเพิ่งตายโอ้โหทันพอดีโอเคเริ่มเห็นแล้วนะว่ามีความยากนะครับถือว่ามีความยากแต่ว่ามันก็ยิ่งยากเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้เราเนี่ยอยากจะสู้ต่อนะครับอ่ะถือว่า มีความน่าสนุกอยู่นะนะครับทุกครั้งที่มีการเล่นนะครับมันก็จะอัพเลเวลขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับก็ดูแล้วเนี่ยไม่นานนะก็น่าจะเป็น S นะครับหรือว่าเป็น S บวกซึ่ง S บวกน่าจะต้องมีการตีบวกอยู่เหมือนกันนะผมยังไม่รู้เหมือนกันนะครับอ่ะแต่ลองมาโหลดมาเล่นดูกันนะถ้าใครมือถือใครใช้ไม่ได้ก็เอ่อ น่าเสียใจนะครับก็อาจจะเก็บตังค์ซื้อมือถือใหม่นะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมีเกมใหม่ๆออกมาค่อนข้างจะเยอะนะครับอ่ะผมเก็บไม่ได้สามดาวนะไอ้ด่านอ่า stage หนึ่งเนี่ยไม่ยากเลยครับปล่อยตัวแบบมั่วๆเนี่ยมันก็ผ่านได้อยู่เหมือนกันนะแต่พอมาสองเนี่ยผมว่าเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะครับฉะนั้นลองมาเล่นดูกันนะใครที่เคยเป็น เอฟ ซี นะครับของ Cookie Run นะเคยเล่นอยู่นะผมว่าลองโหลดมาเล่นดูนะครับมีความสนุกอยู่ครับน่าจะ ไม่แพ้ ไลน์เรนเจอร์ อยู่เหมือนกันนะเพราะว่า พี วี พี เนี่ยก็น่าจะมีของรางวัลค่อนข้างเยอะนะครับตอนนี้เล่นกันใหม่ๆเนี่ยแจกเพชรค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีกาชาอ้าวเดี๋ยวไปดูกาชากันสักนิดนึงว่าตอนนี้เนี่ยมันมีตัวอะไรเจ๋งๆบ้างเนี่ย แต่วิบวับโอ้โหมีแบบอ๋อโอเคมันก็จะมี unit นะครับคือหมายถึงตัวละครระดับ rare นะครับ epic นะครับแล้วก็ mythic นะครับก็คือน่าจะเป็นระดับที่เจ๋งที่สุดนะแล้วก็มีนี่ครับตัวสัตว์เลี้ยงโอ้โหสัตว์เลี้ยงเนี่ยเหมือนมันน่าจะช่วยอะไรเป็นพิเศษได้ดีนะแต่ว่าไม่ไม่ได้ใช้เพชรเปิดเยอะสักเท่าไหร่นะครับ รู้สึกว่าตัว unit เนี่ยน่าจะสำคัญกว่า แต่ถ้าเกิดได้ตัวเพชรนะครับหรือว่าสัตว์เลี้ยงมาช่วยเนี่ยก็น่าจะมีความเจ๋งเพิ่มขึ้นอ่ะเอามาให้ดูกันก่อนนะเผื่อใครจะสนใจนะครับมีเวลาเล่นนะหรือว่าอาจจะเคยเล่นเกม Cookie Run มาก่อนนะครับก็มีความน่าสนใจอยู่อ่ะเดี๋ยวถ้าผมเก่งขึ้นวันนี้ศึกษาเยอะมามากกว่านี้เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังกันนะครับว่ามาเล่นยังไงกันบ้างนะก็มีความน่าสนุกจริงๆนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ